ครับตามติดชีวิตพอสครับวันนี้ พามาเที่ยวทะเลพัทยามาโดยพี่ขิม พี่เกส bye bye หน่อยทำทรงผมใหม่ แล้วก็ พ่อนะ คือเล่นน้ำกันแล้วแหละที่ถ่ายคลิปไปนะ แล้วก็มาเอาบรรยากาศนี่ มาโดยพี่มุ้งมิ้งนะครับ พี่ต้นนะฮะ พี่อ๋อกับตันอยู่ <laughs> ทางเข้าอันนี้มาพี่พันธ์ทรงผมใหม่ พี่เฟกพี่กิตนะ ก็ บรรยากาศโอ้โหร่มรื่น ไม่ร้อนนะลมพัดเย็นเลย ดูโอ้โหมีเล่นอะไรพารามอเตอร์มาเนี่ย <laughs> ตึกที่เราอยู่คอนโดที่เราอยู่นะตรงนี้นะ สวยงามมาก โอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรพามาดูบรรยากาศมาเที่ยวกันได้นะ ทุกท่านสวัสดีครับ